สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
เราจะมา react เพลงของ อ่า น้องมาร์คเนาะน้องมาร์คกับน้องจำชื่อน้องไม่ได้อีกคนหนึ่งอะ
ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะชื่อเอิร์ธ RAMASUON ที่อยู่ THB น้องมาก็คือ
เออ
NewBlood
ใช่มาร์ค NewBlood กับเอิร์ธ
เออ
RAMASUON อ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้าผิดขอโทษด้วยนะคะ
เออ อะไรอะ ชื่อเพลงว่าตลอดไปนะคะ for for forever ก็คือ for and ever นั่นแหละ
อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราช้า
อ่ะไป มีความแบบว่า
แค่ข้างหลังอะ
แค่ข้างหลังก็รอดละเออ
อืม
ให้ตายเถอะโอ้โห
โอ้โห
อุ้ยทำไมหล่ออ่ะ เออ
Every night I'll never sleep ทุกๆครั้งที่ลืมตาก็ไม่ทำให้ลืมเธอไม่เคยหาย And the time you leave me alone ฉันโดนมีดคมปักลงที่กลางใจ
โอ้ยชอบอ่ะ
ฉันไม่มีความรู้สึก Alcohol in the wine ทำไมฉัน feel the pain คำที่เธอพูดมันเอาไว้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เป็น You said you love me till the end but everything in the past มันยัง remind me the last moment of you and me ต้องจมกับมันมากี่ปีต้องลอง
นึกถึงโตะ
เหมือน
เออ
feel คล้าย
ฟิวอะลงมุม
I don't give a fuck about it I don't know the time on that shit ฉันไม่รู้เวลาเพราะมันไม่สำคัญจากสิ่ง
แต่ใส่สูทก็คือแบบ
ดี
ตลอด
โอ้ อ่าฉันชอบเขา
โอ้เท่มาก
เออ ฉันน่ะชอบเนื้อเสียง
เนื้อเสียงเขาใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม
ไม่แปลกนะถ้าเธอจะบอกว่าเธอรู้สึกชอบเขาอะ เพราะพอดูเขาฉันก็รู้สึกถึงไอ้นี่
อย่างฮยอนซอกปะ
ใช่
เนื้อเสียงเขาก็คล้ายกัน
แล้วแต่งตัวแบบ
โอ้ยมุมเมื่อกี้เหมือนมากเลย
แล้วแต่งตัวแบบชิคชิคอะ
เออ เป็นคนแบบมีสไตล์
จริงๆเพลงพอนะ
จริง เขาทำ เอ็ม วี ดีเนอะ มันแบบมันสวยอะ โทน feel แบบ
หล่ออะไรเบอร์นั้นวะ
อืม นางเอก เอ็ม วี ก็สวยนะ
อืม
น้องเป็นแวมไพร์
นี่น้องเป็นแวมไพร์เหรอ
ฉันว่าใช่แหละ พูดถึงนะการเป็นแวมไพร์แม่งก็เจ็บปวดนะเว้ยเห็นคนที่เราชอบตายไปเดี๋ยวก็บอกเลิกอะไรเงี้ยหรอวะไม่ว่าผ่านไปเท่าไหร่ก็ อาจจะไม่ใช่แวมไพร์ก็ได้ ผู้หญิงก็คือตายแล้วถูกปะ
น่าจะ ตัวหนังสือตรงนั้นคืออะไร
เป็นเครด
อ๋อเออเครดิต
เอ่อ เป็นเครดิต
แต่อาจจะใช่นะ ด้วยตัวหนังสืออะ
อืม
นึกว่าจะมีท่อนร้องไม่หรอ
กำลัง กำลังกำลังตั้งใจ เออ
<laughs> นึกว่าจะมีอะไรต่อไม่มี
กำลังตั้งใจดู ไม่มี
อุ้ยแต่เพลงดี
ใช่เพลงดี
ไม่ไม่หนักไปแล้วก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไงดี มันมันเป็นเพลงช้า <laughs> แต่ที่ที่ฟังได้เรื่อยๆ ดนตรีไม่ได้มีความแบบหนักแบบโอ๊ยกูเจ็บปวดจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้น
เออ คือดนตรีไม่ได้เจ็บปวดแต่น้องอ่ะเจ็บปวดมากแต่ละคนที่ร้องอะ
ใช่คือแบบว่าเออด้วยนี่
เออ
แต่ก็ชอบแค่ดู
ชอบเพลง
น้อง <laughs> แค่จะบอกว่าเออแค่ดูความหล่อก็ก็พอแล้วมีไม่ต้องมีอะไรอะไรมีน้องนั่งร้องเพลงกันสองคนก็
ก็พอแล้ว
เออก็พอแล้ว เออแต่เพลง
รู้เลยนะ รู้เลยนะ
ก็นั่นแหละใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ
ก็ไปดู
อืม
เออเพลงดี
ใช่เพลงดี
น้องก็ดีด้วยอ่ะตอบให้
โอเคค่ะ
เออ
วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย